หลายคนอยากทราบว่าจะไปท่าฉลอมโดยรถยนต์ไปยังไงนะคะ ปกติถ้าไปท่าฉลอม เราจะข้ามเออนั่งเรือข้ามฟากไปท่าฉลอมนะคะ ก็คือนั่งรถสองแถวไปสุดสายของมหาชัย แล้วก็เดินไปซื้อตั๋วห้าบาท แล้วก็เพื่อติดนั่งเรือข้ามฟากไปที่ท่าฉลอมนะคะ หรือจะไปทางรถไฟก็ได้ รถไฟก็จะเดินไปสักพักหนึ่งก็จะไปขึ้นสถานีรถไฟบ้านแหลมนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเขาจะมีอยู่สี่เที่ยวนะคะ แต่วันนี้เราจะพา ไปโดยรถยนต์ส่วนบุคคลนะจ๊ะ ก็คือเริ่มต้นที่ถนนเศรษฐกิจหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้จะผ่านโรตัสมหาชัยนะคะ เป็นโรตัสเก่าค่ะ โรตัสใหม่จะอยู่ฝั่งพระรามสองนะคะ เราจะพามาเลยจ้ะ ก็จะมีป้ายบอกเส้นทางนะคะว่าไปเพชรบุรีนะจ๊ะ เราจะขึ้นสะพานไปเพชรบุรีจ้ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้อยู่แถวมหา ตอนนี้เราอยู่มหาชัยถนนเศรษฐกิจหนึ่งอยู่นะ อันนี้ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ของสาขามหาชัยนะคะ แล้วก็เราก็จะขับรถตรงไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อจะจะขึ้นสะพาน ไปทางจังหวัดเพชรบุรีจากเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะบอกเส้นทางนะ แต่ถ้าไปทางเรือก็เข้าไปในเมืองได้เลย เออ เข้าเมืองได้เลย แต่ตัวนี้สังเกตป้ายไปเพชรบุรีเท่านั้นจากฝั่งซ้ายมือจะเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ของมหาชัยนะคะ บิ๊กซีก็มีหลายที่นะคะ อันนี้บิ๊กซีที่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นขึ้นสะพานเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขึ้นสะพานเข้าไปเลยจ้า ต้องไปให้ถูกล็อกนะคะ ไปผิดล็อกเนี่ย จะได้ยูเทิร์นกลับ ตอนนี้กำลังทำทางด่วนยังไม่เสร็จนะคะ ยังทำไปเรื่อยๆอยู่ทางด่วน ขับรถถนนเส้นนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าลงมาเส้นนี้ปุ๊บก็จะเป็นถนนพระรามสองเรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ้าไปฝั่งซ้ายก็จะเข้ามหาชัยนะคะ ถ้าใครจะไปทางเรือก็เลี้ยวซ้ายก็จะไปเจอ เรือข้ามฟากไปท่าฉลอม แต่เราจะไปทางรถยนต์นะคะ เราจำเป็นต้องขับรถตรงไป แต่ต้องเข้าทางคู่ขนานเท่านั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่าเข้าทางหลักนะคะ เพราะว่า จะข้ามฟากไปท่าฉลอมต้องเข้าทางรองเท่านั้นค่ะ คือทางคู่ขนานค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปจ้ะ หลังจากนั้นขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะขึ้นแม่น้ำท่าจีน ก็คือขึ้นสะพานแม่น้ำข้าแม่น้ำแม่แม่น้ำท่าจีน หลังจากนั้นก็ ท่าจีนหรือแม่กลองจำไม่ได้นะ แต่เป็นแม่น้ำสะพานแรกนั่นแหละ จำไม่ได้เดี๋ยวพูดผิดนะคะ ขึ้นไปปุ๊บ ก็จะลงสะพานปุ๊บให้แลฝั่งซ้ายมือนะคะ พอแลข้ามแม่น้ำสะพานตรงนี้ปุ๊บ ให้แลฝั่งซ้ายมือตีไฟเลี้ยวไว้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า หลังจากนั้นเราก็เลี้ยวเข้าไปในซอยค่ะ จะเป็นสุขาภิบาลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสุขาภิบาลแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ท่าฉลอม เป็นสถานที่ ที่ เป็นสุขาภิบาลแห่งแรกเลยนะคะ ไปเสิร์ชใน Google ได้ค่ะ ลงสะพานเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ หลังจากนั้นเราก็ตีไฟเลี้ยวเข้าซ้ายเลย ก็จะไปท่าฉลอมจ้ะเพื่อนๆจ๋าก็อาจ อันนี้ก็จะโค้งหน่อยนะ ถ้าจะไปทางรัฐก็ไปทางเรือค่ะ แต่ถ้าเราจะไปซื้อของฝากที่ท่าฉลอมเราก็ไปทางนี้ค่ะ เราจะเอาสามารถที่จะเอารถไปจอดที่วัดแหลมได้ค่ะ จะมีลานจอดรถ แต่ช่วงนี้น่าจะจอดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีกิจกรรม ออกพรรษา เราก็ต้องไปจอดที่ลานจอดรถข้างนอกค่ะ ลานจอดรถแต่ก็ใกล้กันนี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า ขี่รถตรงมาเลยค่ะ ขี่รถตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะข้ามสะพานหลายแห่งค่ะ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นแหล่ง เกลือก็มีนะคะ สามารถที่จะไปถ่ายรูปเช็คอินได้ ถ้าจะมาทางรถ แล้วก็ร้านอาหาร ริมปากอ่าวก็มีเยอะแยะมากมายค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ เข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็จะผ่านวัด หลายๆวัดนะคะ หลังจากนั้นก็จะเจอที่เขาเรียกว่า เจอ หอนาฬิกานั่นแหละค่ะ คือท่าฉลอม แล้วหลังจากนั้นพอเจออันนี้ข้ามทางรถไฟนะคะ บ้านแหลมเนี่ย อันนี้ทางรถไฟใกล้จะถึงแล้ว พอเจอนาฬิหอนาฬิกาปุ๊บ แล้วก็เข้าซ้าย พอเข้าซ้ายปุ๊บ เราก็จะหาที่จอด ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟบ้านแหลมด้วยนะคะ คนไหนที่มาทางเรือก็เดินข้ามฟากมา ทางเรือก็จะเร็วกว่า แต่ถ้าความสะดวกสบายที่จะมาซื้อของฝากที่ ตรงท่าฉลอมก็ต้องเอารถยนต์มานะจ๊ะ เพราะทางเรือไม่ไหวค่ะ แบกไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่าของมันหนัก อันนี้เราอาศัยมาซื้อปลาหมึกปลาแห้งด้วย เราก็ต้องเอารถยนต์มาค่ะ ปลาหมึกปลาแห้งอยู่มหาชัยก็มีนะคะ แต่ที่นี่ เป็นที่ ประจำที่เราซื้อนะคะ รสชาติอร่อยตรงนี้ค่ะ หอนาฬิกาเสร็จแล้วเข้าซ้ายเลยจ้ะ ทางออกที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็จะไปเจอวัดแหลมนะคะ ไปเจอวัดแหลมก็จะมีสถานีรถไฟบ้านบ้านแหลมอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างในวัดนะคะ สวยงามมากค่ะ แต่เราจะจอดรถเพื่อจะเดินไปซื้อของฝาก ถนนเส้นนี้เป็นถนนท่องเที่ยวนะคะ มีร้านของฝากเยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆ นี่เจอวัดแหลมแล้ว ซุ้มประตูวัด วันนี้เขามีงานจ้า เราก็ต้องไปจอดรถอยู่ฝั่งซ้ายมือลานจอดรถนะคะ แต่เดินไม่ไกลค่ะ ถ้าซื้อของพวกนี้ของฝากพวกนี้เขาจะมาส่งของถึงรถเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าซื้อมีจำนวนมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้บอกเส้นทางนะคะ คนไหนที่จะมาท่าฉลอมมาโดยรถยนต์มาเส้นนี้จ้า เราก็จะไปซื้อของฝากมากมายนะคะ ร้านของฝากมีเยอะแยะ เดินไปไม่ไกลค่ะ แหล่งเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวก็มีนะ สำหรับนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น นักท่องเที่ยวจีนเยอะค่ะแถวนี้ค่ะ วันนี้เป็นเข้าวันออกเอวันออกพรรษาก็จะเงียบๆหน่อย เรามาเจอร้านของฝากแล้ว แล้วก็มาซื้อร้านมาซื้อของฝาก เพราะว่าเราจะซื้อของไปขายค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือสินค้าขายส่งนะคะ มีให้เลือกมากมาย น้องคนงานพม่าเขาก็ให้บริการดีนะคะ วันนี้เราหมดหลายบาทเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เขาก็ไปส่ง ถึงรถเลยค่ะ มีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียวค่ะ เราก็มีร้านประจำอยู่สองร้านนะคะ ที่เรามาซื้อก็จะเป็นร้านเจ๊ถึงนะคะ ก็จะเป็นปลาหมึกปลาแห้ง อันนี้รสชาติเขาอร่อยนะคะ อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านเจ๊นก เราจะซื้อเป็นขนมนะคะ เป็นร้านขายส่งทั้งสองร้านนะคะ เรามาซื้อเป็นประจำทุกเดือนจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าลูกค้าบอกว่าต้องร้านนี้เท่านั้น เพราะว่าซื้อแล้วอร่อยรสชาติเขาดี งานเขาสวยค่ะ แพ็คสวยรสชาติอาหารเขาอร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ แล้วขอเลือกซื้อสินค้าก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า